สวัสดีค่ะทุกคนนี้ก็มาออกกำลังกายในหมู่บ้านนะคะ อากาศดีมากๆเลย ก็ แนะนำทุกคนนะคะมาออกกำลังกายกันอ่า เอ่อตัวเองที่ได้เริ่มจุดเริ่มของการออกกำลังกายคือเป็นออฟฟิศซินโดรมออฟฟิศซินโดรมก็อยากมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เอ่อออฟฟิศซินโดรมเนี่ย ถ้าใครยังไม่รู้จักก็คือ ก็เหมือนที่เราทำงานก็คือเหมือน อ่า เส้นยึดอะค่ะเส้นมันยึด เส้นยึดก็คือเราจะยกแขน แขนซ้ายตัวเองก็จะเป็นแขนซ้ายที่ยกไม่ได้ก็คือยกสุดแบบนี้ไม่ได้เลย ยกได้แค่แค่นี้เองค่ะแค่นี้ ตอนแรกก็ไม่รู้ก็คือนอนคิดว่าทับแขนก็ไม่รู้ว่า เอ่อมันเหมือนอาการเหมือนว่าเออมันปวดปวดยกแขนไม่ได้แบบเนี้ยเหมือนเรานอนทับแขน ทีนี้มันก็เป็นหลายวันซื้อยามากินอะไรก็ไม่หาย ก็เลย ดูใน YouTube อาการเดียวเลยก็บอกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมทีนี้ก็ไปหาหมอ นะคะรักษาอยู่ตั้งหกเดือน คราวนี้หกเดือนแล้วก็ต้องต้องฝึกทำกายภาพด้วยแล้วก็ตัวเองต้องทำกายภาพเองด้วย เอ่อ บางคนทางคลินิกบอกว่า สองปีก็ไม่หายแล้วแต่ค่ะเป็นมากเป็นน้อยอย่าปล่อยให้มันเป็นเยอะนะคะเป็นเยอะรักษายากมากเลยโรคนี้เป็นโรคที่แบบ ออฟฟิศซินโดรมจริงๆคือเหมือนเราทำงานอยู่ท่าเดิมเมื่อก่อนก็คือนั่งทำโน้ตบุ๊กอยู่ท่านี้ค่ะมือแขนอยู่แค่นี้ อ่าทำงานแล้วก็ยกได้แค่นี้ อ่า ทำให้มีแบบโอ้โหมันปวด แขนก็ไปไขว้ไปด้านหลังก็ไม่ได้ยกแขนสุดแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เลยแนะนำว่าวันหนึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะนะออกกำลังกายก็คือเนี่ยแขนหรือว่าเดินนะคะเดิน เดิน เนี่ยเดิน แล้วทำให้แบบร่างกายเราแข็งแรงด้วยไม่ไม่โรคภัยต่างๆก็ ไม่ค่อยเป็นพอออกกำลังกายนี่คือยาวิเศษเลย ยาที่เรากินเราก็มีเคมีแต่มันจำเป็นต้องกินนะคะแนะนำทุกคนเลยนะคะ จากตัวเองก็เมื่อก่อนก็ไม่เคยมองถึงการออกกำลังกายแต่เดี๋ยวนี้รู้เลยอะค่ะ ยิ่งอายุเยอะมาก อายุยิ่งเพิ่มขึ้นโรคต่างๆก็จะมาหาเราเยอะ นะคะโรคโน่นโรคนี่โรคเครียดมีทุกคนอยู่แล้วค่ะตอนนี้โรคเครียดมันก็มีทุกคนในอาหารการกินเรา ผงชูรสความสะอาด เอาอย่างนี้กัน <laughs> ที่เห็นร้านอาหารขนาดแบบ อย่างดีๆนะ ข้าวเนี่ยหุงยังแบบโหเอาน้ำในก๊อกใส่ตั้งแต่นั้นไม่ซื้อคือน้อยมากเลยไม่จำเป็นจริงไม่ซื้อข้าวข้างนอกกินเลยค่ะ เอาน้ำในก๊อกให้เรากิน เนี่ยคลอรีนทั้งนั้นแล้วเวลาหุงมาเราก็ไม่รู้มากิน อันนี้ไม่ไม่ขอบอกสถานที่นะคะ <laughs> แต่เห็นมาหลายที่แล้ว ก็คือซื้อมาไม่กินเลย หลังจากนั้นก็มาทำกับข้าวกินเอง เราล้างเอง คือบางคนก็ไม่มีเวลาทำกินก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าก็คือวันหยุดวันอะไรเราก็ทำกินเองบ้าง เพื่อไม่ให้พวกเคมีพวกนี้เข้าตัวเราเยอะมาก เอ่อ บางทีเห็นโจ๊กไปซื้อโจ๊กอร่อยเอาสระน้ำในสายยางให้กินเลย คือเห็นกับตาเลยแบบโอ้ แล้วไม่ใช่คนไทยทำคนพม่า เพราะว่าพวกนี้ก็มี นี่ก็มีแม่บ้านนะคะ มาพม่าเขาเราก็ไม่ได้ว่าจะว่าเขาแต่ว่าบ้านเขาเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าคนไทยก็มีไม่ได้แต่คน <laughs> นะคะ คือความสะอาดถูกหลักอนามัยเนี่ย เราต้องเน้นเลย เพราะเรากินเข้าไปในเนี่ย กินเข้าไป อ่า ไหนจะเป็น เอ่อ สารอาหารการกิน ทำไมคน คนไทยถึงเป็นมะเร็งเยอะ ก็เนี่ยค่ะ อาหารการกิน โอ้ไปญี่ปุ่นมานะ ไปเกาหลีไปต่างประเทศมานะ โอ้เขาจะแบบสะอาดมาก แล้วก็ถูกหลักอนามัยมาก คือของเขาจะไม่มีผงชูรสเลยนะ ประเทศญี่ปุ่นผลิตผงชูรส แต่ประเทศเขาไม่กิน ส่งมาให้ประเทศไทยกิน ให้คนไทยได้กินนะคะ แล้วเวลาเขาทำนะเขาไม่ได้ใส่แก้ปลายช้อนนะผงชูรสอะใส่เป็นช้อนๆเลยค่ะ ใส่ช้อน เพราะตัวเองอะร้านก็อยู่ในห้าง แล้วก็เวลาลงมาเนี่ย คือเห็นเลยคือมันรู้จักกันแบบร้านกินกันอยู่ทุกวันยังโอ้โหเห็นเต็มๆอะใส่เยอะมากอะค่ะผงชูรสไม่ใส่ปลายช้อนแม่ตัวเองทำกับข้าวตัวตัวเองเองทำกับข้าวก็จะใส่แก้น้ำตาล แล้วล้างนะเราล้างผักล้างอะไรกันผักล้างนะ รอบเดียวยังไม่สะอาดนะคะ ต้องล้างสองรอบสามรอบ นี่เราทำกินเอง แล้วเวลาเขาทำให้เรากินเขาล้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เวลาผัดมาไม่รู้เลย ไม่รู้น้ำอะไรน้ำมันหอยอะไรรวมกันก็ไม่รู้ละ สีเดียวกันเลยค่ะนะ เลย อันนี้ก็คลิปนี้ก็คือ ก็อยากให้ทุกคนคือรักสุขภาพนะคะ รักสุขภาพนะ เพราะว่าอายุเยอะมากขึ้น เราก็จะมีโรคต่างๆมาเยอะ โรคเครียด โรคเบาหวาน แค่โรคภัยต่างๆเนี่ย พี เอ็ม ฝุ่น พี เอ็ม ก็เยอะนะคะ พี เอ็ม พอดีฝนตกมาเนี่ยก็เลยมาได้อากาศสดชื่นเลย พี เอ็ม ก็จางลงไป แต่ว่าถ้าไม่มีฝนมันก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกอะค่ะ อ่า ฝุ่นเนี่ยค่ะ นะคะ เวลาออกกำลังกายถ้าแบบเราดูแลสุขภาพดีๆ หน้าเราก็จะเปล่งปลั่งนะคะ เนี่ยหน้าเราก็จะมีออร่านะคะ เลือดลมดี ออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ บำรุงครีมก็ดีๆนะคะ ครีมที่แบบว่าเป็นสารสกัดพวกธรรมชาติดีๆอะค่ะ ที่ไม่มีเคมี นะคะ เป็นคือ อ่า เราก็จะทำให้ผิวเราก็มี ออร่าเปล่งปลั่งนะคะ อ่า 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 คลิปนี้ก็แนะนำทุกๆคนแค่นี้นะคะ มีอะไรดีๆก็ Beauty Best ก็จะมาแนะนำอยู่ อยู่ คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ